พี่จันเป็นเทรนเนอร์อะไรเนี่ย ทำไมอ้วนจัง
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสาเหตุของความอ้วนของจันครับ
ไฮโปไทรอยด์ไทรอยด์คือต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายที่จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนนะครับของจันเนี่ยเป็น hypo เนี่ยมันจะผลิตต่ำกว่าปกติทำให้ร่างกายเผาผลาญน้อยกว่าปกติ อาการของจันนะครับจะมีเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มง่วงนอนอ่อนเพลียตลอดวัน ผิวแห้ง ความจำไม่ดี ซึมเศร้า หัวใจเต้นช้า ท้องผูกตาบวมลอยๆตลอดเวลานะครับผมแต่จันก็ค่อยๆดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การฟิตหุ่นอย่างนี้ตอนนี้นะครับผมจันก็เริ่มอาการดีขึ้นมาแล้วครับค่าเลือดของจันจากที่ไทรอยด์ต่ำมากกว่าปกติตอนนี้คุณหมอให้กินยานะครับกว่าที่จะกลับมาได้ก็ 2 ปีเต็มๆเลย ตอนนี้ก็พี่จันค่าเลือดตามปกติแล้ว แล้วก็ยังดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการกินที่ดีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
จันขอเป็นกำลังใจให้คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ไม่ต้องรอจนกว่าจะป่วยแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงครับ อยากให้สุขภาพดีหุ่นดีอย่างยั่งยืน สู้ๆลุยไปพร้อมกับจันนะครับ
ใครมีปัญหาสามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญการได้ที่TRIAmedicalwellnesscenter ได้เลยครับ